สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาพร้อมกับนี่เลยจ้าน้ำซาวข้าวค่ะในน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆมีสารอาหารมากมายเลยนะคะเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะเร่งสีให้สีสวยนะคะเร่งความเขียวได้อย่างดีนะคะเพื่อนๆลำต้นแข็งแรงค่ะน้ำซาวข้าวนี่นะคะได้จากการล้างข้าวก่อนหุงนะคะจะเป็นข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้นะคะจะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะเราสามารถนำมาลดพืชได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะแต่สำหรับน้องแก้วสารพัดนึกนะคะป้าตุ๊ก็จะรดสามวันต่อครั้งค่ะประโยชน์มากมายเลยค่ะวันนี้นะคะนี่ป้าตุ๊ใช้น้ำซาวข้าวอย่างเดียวเลยนะคะไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะไปจ้าไปกันเลยค่ะมาจ้าเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกค่ะแตกพุ่มแตกกอนะคะใบเขียวค่ะแตกยอดใหม่ก็ใบเขียวเลยนะคะใบเงางามเลยจ้าเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะลำต้นแข็งแรงนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็จะรดน้องเขาด้วยน้ำซาวข้าวค่ะอย่างเดียวเลยนะคะถ้าเป็นพืชอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะจะรดได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยค่ะแต่ถ้าเป็นน้องแก้วสารพัดนึกนะคะป้าตุ๊แนะนำให้รดสามวันครั้งจ้าลดลงไปเลยค่ะน้ำซาวข้าวแล้วนี่ไม่มีโทษนะคะเพื่อนๆมีแต่ประโยชน์เลยจ้าลองนำไปรดต้นไม้ของเราดูนะคะสวยงามค่ะเห็นผลจริงๆนะคะเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังจ้าสวยทุกใบนะคะสวยทุกต้นค่ะ ต้นนี้นะคะก็โตเร็วมากๆเลยค่ะ แตกใบนะคะแทงยอดเก่งเลยค่ะ นี่เลย ลำต้นก็แข็งแรงค่ะ ก้านใบสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆไม่มีมดไม่มีแมลงค่ะ ลดด้วยน้ำซาวข้าวของเราลงไปเลยจ้า เวลาเราหุงข้าวนะคะน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเก็บไว้นะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งจ้า ลดลงไปเลยค่ะ ลายเด่นชัดเลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะใบเขียวใบมันเงาเลยจ้า ต้นน้องเขาก็สมบูรณ์มากเลยนะคะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ สำหรับต้นนี้ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆเพิ่งกางใบออกมาวันสองวันเองนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ใบมันเงาเลยนะคะ ลายก็ชัดเจนเลยค่ะ ต้นนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะเพื่อนๆ ลำต้นก็แข็งแรงจ้า ลดด้วยน้ำซาวข้าวของเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะวันนี้ป้าตุ๊ใช้แต่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวเลยค่ะ รับรองนะคะเห็นผลค่ะงามข้ามคืนกันเลยล่ะค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ